สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ DST Podcast ครับครบเครื่องเรื่องผิวหนังโดยสมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยนะครับผมนายแพทย์สมิทธิ์ อารยสกุลนะครับอนุกรรมการประชาสัมพันธ์สมาคมแพทย์ผิวหนังครับวันนี้นะครับเป็นตอนที่2แล้วนะครับในตอนที่1เราได้พูดคุยกับท่านนายกสมาคมไปแล้วนะครับจะเห็นเลยว่าผิวหนังเป็นอีกหนึ่งวิชานะครับแล้วก็อวัยวะที่น่าสนใจมากๆเลยครับอย่างที่เราได้เกริ่นไปแล้วนะครับว่าเรื่องราวของผิวหนังไม่ใช่แค่เรื่องภายนอกเท่านั้นครับหลายท่านอาจจะมองว่าผิวหนังเป็นเรื่องของแค่ความสวยความงามนะครับหรือว่าผื่นภายนอกแต่จริงๆแล้วยังมีอีกหนึ่ง area ที่เราต้องให้ความสำคัญคือเรื่องของโรคและสัญญาณทางผิวหนังที่เกี่ยวข้องไปถึงสุขภาพร่างกายของเรานั่นเองครับและแน่นอนวันนี้เรามีวิทยากรนะครับที่ไม่มีใครเหมาะกว่าเธออีกแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์เด่นครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องโอ๊ค
รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงภาวิณีฤกษ์นิมิตรนะครับพี่เด่นเหมาะมากกับเรื่องนี้จริงๆนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ตำราพี่เด่นเพิ่งออกมานะครับ
ใช่ค่ะ
ชื่อตำราเต็มๆว่า
Skin Sign of Significance หรือว่า SOS ค่ะ สัญญาณผื่นบอกโรคค่ะ
นี่ไงครับตรงกว่านี้ก็เลยต้องบอกว่าตรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับจริงๆ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
background ของพี่เด่นเนี่ยพี่เด่นเป็นอายุรแพทย์ด้วยถูกไหมครับแล้วก็ต่อที่ผิวหนังอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเป็นไงมาไงถึงได้รักการเรียนขนาดนี้ครับพี่เด่นครับ
คือจริงๆตั้งใจจะเป็นหมอผิวหนังตั้งแต่ต้นแล้วค่ะแต่ก็คิดว่าถ้าสมมติว่าเราเอาความรู้ทางผิวหนังเนี่ยไปบวกกับความรู้ทางอายุรศาสตร์เนี่ยเราจะใช้ความรู้ทางผิวหนังเนี่ยทำให้เราดูคนไข้แบบเป็นองค์รวมมากยิ่งขึ้น
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นตอนจบอายุรศาสตร์แล้วก็ตัดสินใจเรียนต่อผิวหนังค่ะ
ครับ นี่ไงครับก็โอ้ใช้เวลา
นานมากเรียนนานมากค่ะ
ทีเดียวนะครับเพราะว่าอายุรศาสตร์ก็
3 ปี
3 ปี
แล้วก็ผิวหนังอีก4 ปี
ผิวหนังอีก 4ปีนะครับ
ใช่ค่ะค่ะ
ยังไม่รวมแพทย์นะฮะอีก6ปีนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> ก็เรียกว่าต้องมีความมุ่งมั่นอย่างมากนะครับที่จะ
ใช่ค่ะ
จบมาลักษณะนี้นะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยแล้ววันนี้ก็เหมาะมากๆจริงๆพูดถึงเรื่องของสัญญาณทางโรคผิวหนังที่เกี่ยวข้องกับร่างกายภายในนะครับ
ค่ะ
ขอเริ่มคำถามแรกจากตัวของพี่เด่นก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ
พี่เด่นมีความสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณทางผิวหนังที่เกี่ยวกับโรคภายในร่างกายยังไงบ้างครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ
อืม คือถ้าสมมุติว่าโบราณเขาบอกว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจนะคะผิวหนังของเราที่ปกคลุมร่างกายเราอยู่เนี่ยค่ะเนื่องจากว่ามันอยู่ข้างนอกที่สุดแล้วก็ปกคลุมร่างกายเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราเห็นทุกวันเราตื่นขึ้นมาส่องกระจกเราก็จะเห็นผิวของเราเนี่ยค่ะ
ครับ
เพียงแต่ว่าถ้าเราใช้ความสังเกตนิดนึงนะคะดูกระจกแล้วเนี่ยดูตัวเองแล้วดูสังเกตผิวตัวเองด้วยสีผิวนะคะความเรียบนะคะมีตุ่มมีก้อนอะไรหรือเปล่า
อืม ครับ
ถ้าเราตั้งใจนะคะสังเกตดูแลตัวเองดีๆเนี่ยเราอาจจะเจอสัญญาณบางอย่างที่เราช่วยทำให้เราเนี่ย บอกโรคบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายในแล้วก็ทำให้ได้การรักษาที่เร็วขึ้นได้ค่ะ
เปิดใหญ่มากครับพี่
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะเปิดใหญ่มาก
<laughs> นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าใครที่ฟังนะครับ episode นี้ของพอดแคสต์ของเราจะได้รับความรู้แน่นอน
ค่ะ ใช่เชื่อว่าจะต้องได้เอาปรับกลับไปใช้กับตัวเองแน่นอนทุกเช้าตื่นขึ้นมาดูกระจกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ
ครับ <laughs> ครับ จริงๆเนี่ยการสังเกตตัวเองนะครับ มันถือว่าเป็น self-care อย่างหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เราต้องไม่กลัวที่จะรู้จักร่างกายตัวเอง
ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะมันเป็นสัญญาณสำคัญมากๆเลยนะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นที่สัญญาณอันแรกก่อนละกัน เริ่มด้วยสิ่งที่ฉุกเฉิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ผมก็ได้ติดตาม คลิปนะฮะของหลายๆสมาคมแม้แต่ของAAD เองนะครับของที่อเมริกานะครับหรือประเทศอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ
ก็มักจะมีคลิปเหล่านี้มาฝากนะครับแต่ของไทยยัง search ไม่ค่อยเจอครับ วันนี้เรียกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้เลยคือสัญญาณทางผิวหนังที่เป็นสัญญาณแบบฉุกเฉินแล้วกันนะครับที่พี่เด่นคิดว่า
ใช่ ค่ะ
ใครที่เห็นผื่นแบบนี้รีบไปโรงพยาบาลโดยด่วนมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราเริ่มที่สัญญาณฉุกเฉินก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเรียนคุณโอ๊คว่าทางสมาคมผิวหนังแห่งประเทศไทยเนี่ยตอนนี้กำลังผลิตคลิปเกือบ30คลิปนะคะ
ครับ ครับผม
เป็นคลิปสั้นๆที่ให้ความรู้กับประชาชนเพราะฉะนั้นอีกแป๊บหนึ่ง search ปุ๊บเจอปั๊บแน่นอนในทุกๆใช่ในทุกๆหัวข้อของโรคผิวหนังนะคะแล้วก็นอกจากโรคผิวหนังเราก็ยังมีเรื่องความสวยความงาม
มีแน่ๆมาฝากกันแน่ๆ นะครับ ครับ
tips and trick ต่างๆด้วยเดี๋ยวรอชมได้นะคะ
นี่ไง
ที่สำคัญที่สุดฉุกเฉินที่สุดนะคะ
ครับ
ของโรคผิวหนังถ้าเห็นผื่นแบบนี้แล้วต้องรีบมาโรงพยาบาลทันทีนะคะก็คือผื่นแพ้ยารุนแรงค่ะ
แบบนี้
เราใช่แบบนี้ค่ะแบบที่ในรูปแสดงให้ดูนะคะคือเป็นผื่นแดงทั่วตัวนะคะแล้วก็นอกจากแดงธรรมดาเนี่ยมันยังแสบมันยังร้อนแล้วมันก็ถลอกลอกออกมาเป็นแผลบางคนมีน้ำเหลืองไหลออกมาด้วยนะคะ
นะครับในรูปนี้ก่อนนะครับ ครับ
แล้วก็ถ้าลองลูบดูเนี่ยบางท่านเนี่ยหนังติดมือออกมาด้วยเลยนะคะ
อันนี้คือสัญญาณที่
ไม่ได้แล้วต้องมาโรงพยาบาลแล้วโหดที่สุดเป็นโรคผิวหนังที่โหดที่สุดของโรคผิวหนังทั้งหมดแล้วค่ะ
โหดที่สุด ครับ ครับ เรียกว่าสมัยที่เรียนเนี่ยก็คือใครที่เจอนี้ในเวรก็คือถือว่า
สวยมากๆ
<laughs> ถือว่าเป็นดวงนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็
นะครับครับ
อันตรายมากๆนะคะก็ต้องรีบถ้าสมมติว่าเป็นญาติเราหรือว่าเป็นตัวเราเองต้องรีบมาโรงพยาบาลนะคะ
ครับครับ
จะมีประวัติทานยาหรือว่าไม่มีทานยาทานกินมาก่อนนะคะยังไงถ้าเกิดเห็นผื่นลักษณะอย่างนี้รีบมาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนอกจากจะมีผื่นแล้วนะคะน้องโอ๊คบางคนเนี่ยมีแสบตาแสบปากแล้วก็มีแผลในปากแล้วก็มีแผลที่ตาแล้วก็
ครับ ครับ
บางท่านเนี่ยโทษทีนะคะก็มีแผลที่อวัยวะเพศด้วย
โอเคครับ
ส่วนใหญ่พวกนี้สาเหตุเกิดจากแพ้ยารุนแรงนะคะซึ่งถ้าไม่รีบรักษาไม่รีบหยุดยาเนี่ยค่ะผื่นผิวหนังที่เป็นอยู่เนี่ยอาจจะลอกหมดทั้งตัวแล้วก็เกิดการเสียน้ำนะคะเสียสมดุลของสารเกลือแร่แล้วก็
ครับ ครับ
สุดท้ายติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตได้
ช็อกเสียชีวิตได้เลยนะครับ
ใช่เพราะฉะนั้นสำคัญมากต้องรีบมาโรงพยาบาลค่ะ
ครับตอนแรกก็แอบลุ้นว่าพอเปิดด้วยคำถามนี้พี่เด่นจะเลือกโรคอะไรแล้วก็เดาไม่ผิดว่าต้องมากลุ่มนี้แน่ๆนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็แน่นอนนะครับอยากจะย้ำอีกสักนิดนึงว่าถึงแม้ลักษณะนี้จะเป็นผื่นที่เราบอกว่าเป็นผื่นแพ้ยา แต่บางท่านประวัติไม่ชัดเจนซะเลยนะครับอาจจะเป็นยาที่ทานไปแล้วลืมไปหรือว่าไม่ได้เกี่ยวกับยาก็ได้นะครับแต่ถ้ามีสัญญาณแบบนี้ปุ๊บ รีบมาเถอะ
ค่ะรีบมาโรงพยาบาล
ครับ
โรคเนี้ยค่ะทางแพทย์เราเรียกว่า Stevens Johnson หรือว่า Toxic Epidermal Necrolysis SJSTEN
นี่ฮะเรื่องของโรคผิวหนังก็จะต้องสับมาลังมาเลืองแบบนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ต้องแบบพูดให้มันลำบากนิดหนึ่งสั้นๆก็คือ
ครับ ครับครับ
SJSTEN หรือว่าผื่นแพ้ยารุนแรง
ผื่นแพ้ยาและแรงนะครับ
จริงๆแล้วชื่อมันบอกว่าเป็นผื่นแพ้ยาแต่ว่าเราเจอยาเป็นสาเหตุอยู่ประมาณ
อืม
75-80% นะคะ
ครับ
ก็เราหาสาเหตุไม่เจออีกประมาณเป็น 10% เลยแล้วก็บางท่านเนี่ยเราเจอว่ามันเกี่ยวพันกับการติดเชื้อไวรัสบางอย่างนะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีผื่นลักษณะนี้ทางที่ดีรีบมาโรงพยาบาลดีกว่าค่ะ
อืม อืม ครับ ครับผมอ่ะแน่นอนความฉุกเฉินนะฮะเป็นสิ่งที่พลาดไปไม่ได้นะครับมาถึงอีกหนึ่งกลุ่มดีกว่านะครับปัจจุบันนี้นะครับ ต้องยอมรับว่าโรคติดเชื้อต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับผิวหนังหรือว่าโรคที่มันเป็นอะไรที่แบบในสมัยก่อนโบราณเนี่ย เทรนด์มันเปลี่ยนไปเหมือนกันนะฮะปัจจุบันมันจะมาด้วยโรคที่เขาเรียกกลุ่มพวก
ใช่ค่ะ
NCD เนาะใช่ไหมฮะโรคหัวใจไขมันอะไรต่างๆเบาหวานนะครับกลุ่มนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นโรคยอดฮิตของชีวิตในยุคใหม่เลยนะครับซึ่งโรคเหล่านี้บ่อยครั้งเลยนะครับ
ใช่เป็น NCD เสียเยอะ
มันเหมือนภัยเงียบนะพี่เด่น
ใช่ค่ะ
นะครับมันไม่ได้มีสัญญาณอะไรที่ชัดเจนอย่างความดันสูงเอง คนไข้ก็แทบจะไม่รู้สึกตัวถ้าไม่ได้ไปวัด
ใช่ค่ะ
นะครับหรือโรคของตับไตหรือเบาหวานเองกว่าที่จะมีอาการมันก็มักจะเป็นเยอะแล้วหรือแม้แต่ไขมันสูงเองอันนี้ยิ่งเงียบใหญ่เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับมันมีสัญญาณอะไรไหมครับทางผิวหนังเนี่ยที่พี่เด่นอยากจะนำมาฝากว่าให้คุณผู้ฟังของเราในวันนี้ไปสังเกตตัวเองครับ
ค่ะที่เราเจอบ่อยที่สุดเลยนะคะก็ คนไข้ก็จะมาหาเราแล้วก็บอกว่าคุณหมอคะช่วยด้วยคุณหมอครับช่วยด้วยมีขี้ไคลที่ทำยังไงก็ขัดไม่ออกค่ะอันนี้คือเจอบ่อยที่สุดเลยคือเขาจะเห็นว่าตัวเองเนี่ยโทษนะคะบริเวณที่รักแร้นะคะ
อื ม ข้อพับ
ข้อพับแขน
หนีบต่างๆนะครับเป็นกันไหมฮะ
ที่หนีบๆต่างๆเนี่ยค่ะ
ทำไมทีมงานรูปกันใหญ่เลย <laughs> ที่ใครที่ขัดไม่ออกวะครับ
<chuckles> ที่ ใช่ค่ะก็นั่นแหละค่ะบริเวณหนีบๆต่างๆเนี่ยค่ะก็จะคล้ายๆกับมันมีปื้นสีดำคนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่าเฮ้ย
ครับ ครับ อืม
<tsk> มันเป็นขี้ไคลทำไมมันขัดไม่ออกสักที
มันทำไมเหมือนไม่สะอาด
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ทำอะไรบางทีไอ้ขี้ไคลที่เห็นเนี่ยค่ะมันจะค่อยๆเยอะขึ้น
นะครับอืม ครับ อืม
นูนขึ้นหนาขึ้นกลายเป็นปื้นนะคะอันเนี้ยเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่เราพบได้ในจริงๆเราเรียกกลุ่มโรคนี้ว่าเป็น
หนาขึ้น ครับผม
Metabolic Syndrome นะคะคือพบทั้งได้ในทั้งเบาหวานด้วยแล้วก็โรคหัวใจด้วยแล้วก็โรคอ้วนด้วยนะคะอันเนี้ยก็ภาษาแพทย์เราเรียกว่า
อืม ครับ ครับ อาครับ
Acanthosis nigricans นะคะค่ะ
Ptosis nigricans นะครับ
AN ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ที่น่าสนใจเนี่ยค่ะส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราที่ส่วนตัวเองเนี่ยเจอบ่อยมากขึ้นในช่วงนี้คือเป็นในเด็กนะคะ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าในช่วงสังคมยุคหลังเนี้ย
อ๋อจริง อืม
โดยเฉพาะช่วงที่เป็นโควิดเนี่ยน้องๆหลานๆไม่ได้ออกไปเที่ยวเล่นนะคะ
อืม
หรือว่าตัวผู้ใหญ่เองก็ตามเนี่ย
ครับ
ด้วยภาวะไลฟ์สไตล์ที่มัน inert มากขึ้นเนี่ยน้ำหนักตัวก็จะเพิ่มขึ้น
sedentary นะครับ
sedentary lifestyle ใช่ค่ะ
<laughs> นั่งอย่างเดียว
ใช่
นะฮะ
เด็กๆ น้องๆหลานๆ
อืม
ตัวยังอายุไม่มากเลยนะคะ แต่ว่าน้ำหนักตัว
เป็นกันแล้วเหรอครับเดี๋ยวนี้ที่พี่เจอ
ใช่เจอเด็กค่อนข้างเยอะเลยค่ะ น้ำหนักตัว
ว้าว ครับ
เริ่มเกินนะคะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะพามาบอกว่าช่วยด้วย อันนี้เป็นขี้ไคลที่ขัดไม่ออก
อืม ครับ
เอาเรามาดูจริงๆ อ้าว มันเป็น acanthosis nigricans ก็แนะนำน้องๆ
โอ้
หลานๆ ไปเจาะเลือดปรากฏว่า อ้าว เป็นเบาหวานซะแล้วนะคะ
ว้าว
ซึ่งพวกนี้
ครับ
ถ้ารักษาที่สาเหตุนะคะ ลดน้ำหนักนะคะ มี lifestyle modification รักษาเบาหวาน
ครับ
ผื่น acanthosis nigricans ดีขึ้นได้นะคะ
อืม
ค่ะ
ครับอย่าพยายามไปขัด
อย่าพยายามไปขัด
และอยู่เฉยๆนะครับต้อง
ค่ะ
มารักษาให้ตรงต้นเหตุนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมครับ
นอกจากเป็นปื้นแล้วบางคนเห็นเป็นติ่งเนื้อด้วยค่ะ เป็นติ่งเนื้อลักษณะเดี๋ยวจะมีรูปแทรกให้ดูนะคะก็เห็นลักษณะเป็นติ่งออกมา
อืม ครับครับ
ก็มักจะเจอคู่กันเนี่ยค่ะ ทั้งที่เป็นปื้นแล้วก็ทั้งที่เป็นติ่งเนื้อค่ะ
หลายท่านเห็นบ่อยๆเลยนะครับติ่งแบบนี้นะครับพออายุมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะบริเวณข้อพับต่างๆ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เป็นสัญญาณหนึ่งเหมือนกันว่าอาจจะเป็นกลุ่มของเบาหวาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะกลุ่ม
นะครับ
Metabolic Syndrome กลุ่มเบาหวานค่ะ
Metabolic Syndrome นะครับ
ค่ะ
เอาละครับมาภาพต่อไปนะครับ
ภาพต่อไปนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งต้อง
นี่เลย
สังเกตดีๆนะคะ ในคนไข้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยค่ะ ลองสัง
จุดขาวๆ
ใช่ค่ะ เป็นจุดขาวๆอยู่ที่ข้อนิ้วมือนะคะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเรา
นี่แอบดูเลย <laughs> พี่อันนี้ผมสารภาพผมจำไม่ได้จริงๆภาพเนี้ยครับ
<chuckles> จุดขาว อัน
ครับ
นี้ต้องช่างสังเกตนิดนึงค่ะ
ครับ
ก็จะเป็น จุดขาวๆที่อยู่ที่ใต้ที่บริเวณข้อนิ้วมันจะเห็นเป็น
ครับ
เม็ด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 เล็กๆนะคะ เหมือนก้อนกรวดที่มาอยู่ตรงบริเวณข้อนิ้วมือนะคะ
อืม ครับ
ตรง knuckle เนี่ยค่ะ
สัญญาณนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้ เรียก Henle papule ค่ะ หรือว่าpebbles เป็นก้อนกรวดนะคะ
อื
ซึ่งอันนี้เราเจอได้ในคนไข้ที่เป็นเบาหวานนะคะ
มอันนี้ครับปูครับ
ก็
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเจอก็แนะนำให้ตรวจรักษานะคะแล้วก็
ตรวจซะ
ใช้เวลาก็จะค่อยๆดีขึ้นได้ค่ะ
ครับผมเอาละครับมาภาพต่อไป อ่ะ เป็นจุดๆดูเหลืองๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็เปลี่ยนมาอีกโรคหนึ่งแล้ว ถ้าสมมติว่าวันดีคืนดีนะคะ
ครับ
เราเห็นก้อนหรือว่าตุ่มต่างๆ ที่มันขึ้นมาตามผิวหนังตามลำตัวเนี่ยค่ะ อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจไปนะคะ อย่างในรูปที่แสดงให้ดูเนี่ยค่ะ จะเป็นก้อนเล็กๆ เป็นตุ่มเล็กๆนะคะ ถ้าสมมติว่าตั้งใจสังเกตจริงๆ
ครับ
เราจะเห็นว่าตุ่มเล็กๆเนี่ยมันจะมีความเหลืองอยู่ด้วย แล้วก็มีสีแดงๆปนเหลืองๆแดงๆ
อื
แล้วก็กระจายทั่วตัว
ม
ถ้าเป็นมากเราอาจจะเจออย่างในรูปกระจายทั่วตัว แต่ถ้าเป็นไม่มากบางท่านอยู่ที่ข้อศอกข้อเข่านะคะ
ครับ อืม ครับ
อันเนี้ยเป็นก้อนไขมันที่ มันสะสมอยู่ที่ผิวหนังเราเรียกว่าแซนโทมา
อืม
ถ้าเห็นก้อนอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บรีบไปพบแพทย์ทันทีต้องเจาะเลือดใช่ค่ะเจาะเลือดนะคะ
อ่า ตรวจไขมันเถอะ นะครับ
แล้วก็ตรวจไขมันนะคะ
ครับผม
อีกรูปนึงที่เอามาให้เป็นก้อนไขมันเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่า
อืม
อันนี้จะเป็นรูปแรกจะเป็นไตรกลีเซอไรด์สูง แต่ถ้าคอเลสเตอรอลสูง
ครับ
LDL สูงเนี่ยค่ะ
อาครับ
มันจะสะสมเป็นก้อนอยู่อย่างเงี้ย บางท่านอยู่ที่เอ็นร้อยหวายอย่างในรูปหรือว่าบางท่านเป็นก้อนอยู่ตามตัวก็ได้
ครับ
ถ้าเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ย
นี่ไงครับ
ถ้าสมมติว่าเห็นลักษณะเป็นตุ่มเป็นก้อนสีเหลืองๆนะคะ อยู่ตามแห่งไหนก็ได้ในร่างกายเนี่ยก็เป็นอีกอันนึง
อืม
ซึ่งถ้าเจอก็แนะนำให้มาพบแพทย์
ครับ
ค่ะ ไม่ควรปล่อยไว้นะคะ
โห คิดดูแล้วกันนะครับว่าถ้าหากว่ามันขึ้นมาอยู่ที่ผิวหนังของเราได้แบบเนี้ย ในหลอดเลือดเราจะขนาดไหน่เนาะ
ใช ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นต้องรีบรักษาเลยค่ะ
นะครับ อา ครับบางคนถ้าไม่ได้สังเกตตัวเองอาจจะคิดว่าเอ้ยเป็นตุ่มเป็นผื่นอะไรนะครับหารู้ไหมอาจจะเป็นสัญญาณของไขมันในเลือดที่สูงมากๆก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับทั้งไตรกลีเซอไรด์หรือว่าคอเลสเตอรอลก็เจอรูปแบบได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ต่างๆกันไป นะครับ ที่บางทีเราเจอที่หัวตาด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะบางทีเราจะเจอที่หัวตาอยู่ที่ด้านในของหัวตา แต่อันนั้นถ้าสมมติว่าเราเจอนะคะ
ครับ
50% ไขมันปกติแต่ว่าอีก
อืม
50% จะมีความผิดปกติของไขมัน ถ้าเป็นตุ่มแบนๆอยู่ที่ตรงนั้นเนี่ย
อืม ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นคอเลสเตอรอลสูง
ครับผม
ค่ะ
นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณนะครับที่ไปสังเกตกันได้นะครับ มาถึงฝ่ามือบ้างดีกว่านะครับ อันนี้ฝ่ามือแดง
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
อันนี้อยากให้ท่านที่รับชมอยู่นะคะ ท่านที่ชอบดริงก์ชอบดื่มนะคะ
ครับ
ถ้าดูอยู่ตอนนี้ยกฝ่ามือตัวเองขึ้นมาดูเลยค่ะ ว่าฝ่ามือโอ้โห
ครับ
ดูกันทุกคน <chuckles> ทีมงานดูกันทุกคน
กันดูกันได้ทีมงานเราก็
แสดงว่าเป็นสายดื่มทุกคนดูกันทุกคน
ไม่ได้ดื่มนะฮะทีมงานนะครับ
โอเคค่ะ
นะครับ ไม่ดื่มน้อยนะฮะ <chuckles> แพ้แอลกอฮอล์ดีกรีต่ำกันทั้งนั้นเลยนะครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ดูมือตัวเองนิดนึงนะคะ
ครับ โอเคครับ
โรคตับนะคะ ตับอักเสบเรื้อรัง ทั้งจากสุราหรือว่าเป็นจากโรคตับจากไวรัสก็ได้ คือถ้าเป็นโรคตับเรื้อรังเนี่ย ฝ่ามือจะเป็นสีแดงค่ะ
อืม
เนื่อง <chuckles>
<chuckles> นี่
คุณโอก็แดง <chuckles>
แอบแดงเหมือนกันแต่นี้แดงตั้งแต่เด็กนะฮะ
ค่ะอันนี้แดงสุขภาพดีค่ะ
ครับผมเป็นคนไม่ดื่มนะครับ ขอขอบคุณมากครับพี่หาทางออกให้ผมได้อย่างดีเลยนะครับของพี่เด่นเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ อันนี้ ค่ะ ของแดงชมพูค่ะชมพูสุขภาพดีค่ะ
ชมพูนะครับ
<chuckles> แต่อันนี้จากในรูปจะเห็นว่า
<laughs> นี่ครับอันนี้จะชัดเลยว่าไม่ใช่แดงปกติละ
ชัดเลยค่ะว่าไม่ใช่แดงปกติแล้วมันจะแดงจัด
อืม
นอกจากฝ่ามือแดงจัดแล้วบางคนตัวตาเหลืองด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นภาวะดีซ่านหรือว่าโรคตับนะคะก็
อืม อืม
มองตัวเองมองกันใหญ่นะคะ ถ้าเกิดว่าเห็นตัวเหลืองตาเหลืองฝ่ามือแดงอย่างเงี้ยนะคะ
<chuckles>
รีบไปพบแพทย์ได้แล้วค่ะ ท่านอาจจะมีปัญหาโรคตับอยู่ใช่ค่ะค่ะ
ครับ เรื่องตับ นะครับยิ่งถ้ามีประวัติเรื่องดื่มสุราด้วย
ใช่ เป็นดื่มสุราหรือว่ามีไวรัสตับอักเสบอยู่รีบไปพบแพทย์เลยค่ะ
นะครับ อาจจะต้องงดเว้น ครับผมฝ่ามือยังไม่จบแค่นั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ฝ่ามือไม่ใช่ดูดวงอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ดูโรคได้นะครับมาอีกโรคครับ
ค่ะ ทุกวันนี้เวลาล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์มองมือตัวเองด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้จะอีกรูป
อันนี้เทียบเหรอครับ
ชายเทียบมือปกติกับมือที่จะสังเกตน้องโอ๊คลองดูนะคะ จะเห็นว่า
ครับ
มือด้านซ้ายเนี่ยสีเขาจะออกเหลือง
อันซ้ายเนี่ยไม่ปกติครับออกเหลือง
ใช่อันด้านซ้ายไม่ปกติสีจะออกเหลือง แต่ว่าอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นสีปกตินะคะ
ครับ เชื่อเลยว่าอันนี้พอดีทำงานด้าน anti aging ครับ
ค่ะ
สายสุขภาพก็มาแรงเหมือนกันนะครับ
เป็นเยอะ ใช่
ปั่นฟักทองแครอทฟักทองแครอทฟักทองแครอทนะครับ
ใช่ถูกต้อง อันเนี้ยเรียก
เกิดขึ้นได้เหมือนกันเนาะ
ใช่เลยค่ะ
ครับ
อันเนี้ยจะเจอบ่อยๆ อย่างที่น้องโอ๊คบอกเลยก็คือ สายสุขภาพสายคลีนน่ะกินคลีนแล้วก็กินผักผลไม้สีเหลือง
ครับ อืม
ใช้พวกแบบแครอทฟักทองแครอทฟักทองแครอทฟักทองมะละกอด้วยนะคะ
อา ครับ
อันนี้ก็จะเป็น carotenemia ก็คือฝ่ามือเป็นสีเหลืองซึ่งอันนี้เกิดจากเม็ดสีแคโรทีนที่มันไปสะสมอยู่ที่ฝ่ามือ
อืม ครับ อื
พวกนี้ต้องดูดีๆนะคะถ้าฝ่ามือเป็นสีเหลืองอย่างเดียว
ม ครับ
ถ้าเราหยุดทานฟักทองแครอทฟักทองแครอทจะดีขึ้น
<laughs> ชอบที่เรียกสลับไปมานะครับ
แต่ว่าถ้าเป็นโรคตับจริงๆฝ่ามือฝ่าเท้าอาจจะเหลืองได้แต่ว่าตาจะเหลืองด้วย
อา โอเคถ้าเหลืองแบบ
เพราะฉะนั้นถ้า
Carotenemia จะไม่ได้ขึ้นตา
ถูกต้อง
นะครับ
ค่ะแต่ถ้าเป็นแบบเหลืองดีซ่านจากโรคตับเนี่ย
อืม ครับ
จะขึ้นตาด้วยตาจะเป็นสีเหลืองด้วยค่ะ
จะขึ้นตาด้วย อันนี้แยกกันให้ดีอย่าเพิ่งไปสรุปว่าอ๋อคงกินแครอทเยอะนะครับดูตาด้วยหรือไปพบแพทย์
ค่ะ ค่ะแต่ว่าท่านที่เป็นแคโรมือเหลืองนะคะแล้วก็
นะครับ อืม
ลองคิดดูแล้วเอ๊ะตัวเองก็ไม่ได้รับประทานพวกฟักทองแครอทหรือผลไม้ที่มีสีเหลืองเยอะๆเนี่ย
ครับ อืม
ก็อาจจะต้องพบแพทย์เช่นเดียวกันเพราะว่าบางทีมันเป็นอาการของต่อมไทรอยด์ที่ทำงานผิดปกติก็ได้ก็ทำให้เกิดแคโรทีนีเมียได้
อืม อ๋อครับ Carotenemia ได้เช่นเดียวกัน
เช่นเดียวกันใช่ค่ะค่ะ
นะครับโอเคโอ้ Carotenemia เนี่ยตัวมันเองอาจจะดูเหมือนแบบอ๋ออาจจะกินอันนี้มากไปหรืออะไรแต่อาจจะเป็นสัญญาณของไทรอยด์ได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะแต่ลองถามตัวเองก่อนว่าเรารับประทานฟักทองหรือว่าผลไม้ที่มีสีเหลืองได้
นะครับ อืม ครับ
จริงเยอะจริงหรือเปล่า
ครับ
นอกจากฟักทองแครอทจะเป็นสีเหลืองแล้วถ้ารับประทานมะเขือเทศ
อืม
เยอะๆบางคนก็
ไลโคปีนก็เป็นกรุ๊ปนี้นะครับ
ไลโคปีน ใช่ค่ะก็จะเป็นไลโคปีนดีเมียก็มือออกจะเป็นสีแดงๆเหมือนมะเขือเทศได้เช่นเดียวกันค่ะ
ส้มๆนะครับส้มแดง นะครับโอ้อันนี้สายสุขภาพก็เจอได้เหมือนกันนะเพราะอย่างที่บอกมันมากไปอาจจะไม่มีอะไรนะครับ
ค่ะแต่อันนี้ไม่เป็นอันตรายอะไรนะคะไม่มีอันตรายอะไรค่ะก็แค่อาจเปลี่ยนสีนิดนึงค่ะ
แต่ก็คือไม่สมดุลแหละเป็นอะไรที่เยอะเกินไปนั่นเองนะครับเอาล่ะครับโอ้เรายังไม่หยุดหย่อนครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาถึงภาพนี้เอาล่ะสิ ผมว่ามันเหมือนกับมี ด่างขาวใช่ไหมครับพี่ที่แขนเนาะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราจะเห็นผื่นของด่างขาวนะคะเห็นเป็นแบบรอยโรคสีขาวจัดเหมือนกระดาษเลยค่ะ
อ่าครับ ครับ ครับ
อันนี้เราเห็นรอยโรคของด่างขาวอยู่ที่บริเวณแขนของคนไข้
ครับ
ด่างขาวเนี่ยถือว่าเป็นโรคผิวหนังนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเจอผื่นด่างสีขาวที่ผิวหนังเนี่ยค่ะคนไข้เป็นโรคด่างขาวบางท่านเนี่ยมีโรคของต่อมไทรอยด์ซ่อนอยู่
ครับ อื
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นด่างขาวมาพบแพทย์นะคะนอกจากจะได้รับการรักษาด่างขาวให้หายได้แล้วเนี่ย
ม ครับ
ทำการเจาะเลือดสักนิดนึงเผื่อว่าเป็นไทรอยด์เราก็จะได้รับเราจะได้รักษาไทรอยด์ควบคู่ไปด้วยค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยไม่ได้มาอย่างเดียว
ค่ะค่ะ
ด่างขาวบางทีบางคนเข้าใจว่าเป็นแค่เรื่องของผิวพรรณด้านนอก
ใช
นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะลึกไปกว่านั้น
่ ใช่ค่ะ
นะครับเพราะพวกนี้มันเกี่ยวกับทั้งเรื่องของภูมิคุ้มกันอะไรต่างๆ
ระบบฮอร์โมนต่างๆค่ะ
ฮอร์โมนต่างๆนะครับก็จะ
ค่ะ
เกี่ยวกับแบบลึกซึ้งเลยนะครับ
จริงๆ ถ้าร่างกายมันขาดสมดุลไปนะคะจุดหนึ่งที่เขาจะแสดงออกให้เรารู้ได้เนี่ยก็ที่ผิวหนังเนี่ยแหละค่ะเพราะว่ามันอยู่ชั้นนอกที่สุดแล้วก็
อืม ครับ
ร่างกายจะอยู่ได้เนี่ยมันก็ต้องใช้ความสมดุลทั้งจากภายในแล้วก็ออกมาภายนอกเนี่ยแหละค่ะ
อืม ครับผมเอาล่ะครับเราพูดถึงโรคที่ เป็นโรคแบบภัยเงียบนะครับ
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งที่พลาดไปไม่ได้เลยและเชื่อเหลือเกินว่าถ้าพูดถึงเนี่ย ทุกคนก็หวาดๆกันแน่นอนยิ่งในยุคสมัยนี้ด้วยนะครับพี่เด่นครับ
ค่ะ ค่ะ
มันมีทั้งเรื่องปัจจัยทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งเรื่องปัจจัยความตระหนักรู้ของโรคด้วยก็คือกลุ่มของมะเร็ง
ค่ะ
นะครับมะเร็งเองนะครับ สัญญาณทางผิวหนังก็สามารถบอกได้เช่นเดียวกันอันนี้ผมก็แน่นอนว่า
ใช่ค่ะ
เคยเรียนแหละแต่ว่า ยอมรับว่าบางครั้งก็ต้องปัดฝุ่นเหมือนกันนะ <laughs> ครับเพราะมันมีเยอะเหลือเกิน
ค่ะ ค่ะ
สัญญาณเหล่านี้นะครับวันนี้พี่เด่นมีสัญญาณทางผิวหนังที่เกี่ยวกับมะเร็งอะไรมาฝากพวกเราบ้างครับ
อันนี้คือเลือกที่ทางบ้านจะสามารถตรวจดูด้วยตัวเองได้ง่ายๆนะคะ
ด้วยตัวเองครับ
คือจริงๆแล้วส่องกระจกดูแล้วเนี่ยคลำตัวเองดูเนี่ยจริงๆถ้าเราเจอก้อนที่ไหนก็แล้วแต่ซึ่งแต่ก่อนมันไม่เคยมีอะแต่ว่าเดี๋ยวนี้อยู่ดีๆเราคลำก้อนได้นะคะไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนตำแหน่งไหนในร่างกายอะ
อืม ครับ
ควรจะมาพบแพทย์นะคะเพราะว่าก้อนพวกนี้เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดมาจากอะไรแล้ว
อืม
nature มันเป็นอะไรกันแน่
ครับ
อย่างในรูปตัวอย่างที่แสดงให้ดูอะค่ะอันนี้เป็นก้อนที่
อืม อันนี้เป็นส่วนไหนครับ
สะดือค่ะ
ฮะ
อันนี้เป็นก้อนที่เหมือนกับสะดือจุ่นใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้ว
เออเหมือนสะดือตอนแรกคิดว่าคนไข้ท้องหรือสะดือจุ่น
แต่จริงๆแล้วเป็นก้อนอยู่ที่สะดือค่ะแล้วก็ท้องที่บวมๆขึ้นมาเนื่องจากว่าคนไข้มีน้ำในช่องท้อง
นะครับ อา อาครับ
มีน้ำในช่องท้องแล้วก็มีก้อนที่สะดือลักษณะแบบนี้ถ้าสมมติว่าเจอต้องรีบมาโรงพยาบาลนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้ก้อนนี้เป็นก้อนของมะเร็งที่มันกระจายออกมาที่ผิวหนังถ้าเป็นมะเร็งในช่องท้องนะคะมันจะกระจายมาที่ผิวหนังแล้วก็เห็นเป็นก้อนที่สะดือได้ค่อนข้างบ่อยเพราะฉะนั้นถ้าเห็นสังเกตเห็นก้อนเห็นอะไรแบบนี้ให้รีบมาพบแพทย์นะคะ
อ๋อ ครับ อืม สะดือเปลี่ยนรูปก็อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบมาดูนะครับ
ค่ะ
เอาล่ะครับมาถึงตรงนี้บ้างครับโอ้ลักษณะเป็นผิวหนังที่ เหมือนมีติ่งเนื้อเล็กๆๆๆหรือว่ามีรอยพับเยอะๆนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เราคุยกันไปแล้วตอนที่คุยกันเรื่องเบาหวานเรื่อง Metabolic Syndrome นะคะ
ครับ
ก็คือผื่นที่เป็นปื้นดำนูนหนาๆแข็งๆ
ครับ
Acanthosis nigricans ที่เราคุยไปแล้วนะคะ
ครับ
คนไข้ที่เป็นมะเร็งบางท่านเนี่ยก็จะพบลักษณะผื่น Acanthosis nigricans หรือปื้นหนานูนอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเจอปื้นหนาๆนูนๆผิดปกติที่ซอกพับรักแร้ขาหนีบเนี่ยให้รีบมาโรงพยาบาลนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ผื่นที่เกี่ยวพันกับมะเร็งตระกูลเนี้ยพวกเนี้ยปื้นมักจะใหญ่กว่านูนกว่าเห็นชัดกว่าแล้วก็มักจะมี
อืม ดูแน่นดูหนานะครับอืม
ใช่จะคันกว่า พวกที่เกิดจากเบาหวานด้วยค่ะเพราะฉะนั้น
ครับ ตัวนี้มักจะสัมพันธ์กับมะเร็งกลุ่มไหนบ้างครับพี่
เจอได้หลากหลายมะเร็งเลยค่ะใช่ค่ะทั้งของปอดแล้วก็ของทั้งทางเดินอาหารก็ได้ด้วยค่ะ
เยอะเลยนะครับ โอ้ครับเห็นไหมครับว่าอาจจะต้องเช็คหลายระบบเลยทีเดียว
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
นะครับว่าที่มามาจากไหนบ้างนะครับ เอาล่ะครับมานี้ลักษณะเป็นแบบฝ่ามือฝ่าเท้านะครับ
ค่ะ
อันนี้
ฝ่ามือฝ่าเท้าหนาขึ้นผิดปกติอันเนี้ยในรูปนะคะที่รูปถ่ายที่เอามาให้ดูก็คือคนไข้เนี่ยฝ่ามือหนาขึ้นฝ่าเท้าหนาขึ้นกว่าปกติโดยที่ไม่มีสาเหตุนะคะไม่ได้ไปเดินเยอะหรือว่าไม่ได้เกิดการขัดถูอะไรนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นสัญญาณของมะเร็งกระเพาะอาหารได้
อืม
ค่ะ
ครับผม
ก็
ว้าว
ถ้าสมมุติว่าเห็นลักษณะอย่างนี้ก็ต้องรีบมาโรงพยาบาลค่ะ
อืม ครับถ้าผิวหนังสัมผัสของเราเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ
นะครับมีความนูนหนาขึ้นผิดปกตินะครับอาจจะเป็นสัญญาณก็ได้
ใช่เพราะฉะนั้นถึงได้บอกตั้งแต่ตอนต้นเรื่องไงคะว่าการสังเกตตัวเองทุกวันเนี่ยการใส่ใจตัวเองเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะคะในทุกตำแหน่งของร่างกายเลยค่ะ
นะครับ อืม ครับ ครับผมจับสังเกตได้อย่างหนึ่งครับพี่เด่นครับคือเหมือน อาการลักษณะทางผิวหนังที่มันมักจะเกี่ยวกับโรคอะไรภายในเนี่ยมันมักจะออกมาใน area ที่ เหมือนกับมันกระจายแบบแปลกๆคือเราไม่น่าไปโดนอะไรแค่เฉพาะจุดนั้นถูกไหมฮะอย่างเช่น
ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทั้งฝ่ามือและฝ่าเท้าแบบเนี้ยนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันดูมี character อะไรที่แปลกๆนะครับที่เราต้องฉุกคิดแล้วก็รีบจัดการกับมัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาละมาภาพนี้บ้างดีกว่าครับ อันนี้เป็นหน้าแข้งนะครับ
อันนี้เจอเป็นอันที่เราเจอบ่อยที่สุดเลยค่ะ
แห้งเลยเนาะ
หน้าแข้งแห้งก็คือจริงๆผิวหนังแห้งเนี่ยเป็นสิ่งที่เราพบเป็นปกติอยู่แล้วนะคะในกลุ่มผู้สูงอายุ
ครับ อา ครับ ครับ
เพราะว่าพออายุมากขึ้นเนี่ยต่อมไขมันมันก็จะทำงานลดลงเพราะฉะนั้นความชุ่มชื่นของผิวหนังเนี่ยมันก็จะหายไปโดยเฉพาะหน้าแข้งจะเป็นบริเวณที่เราเจอว่าแห้งได้มากที่สุดแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอมันแห้งผิดปกติ
ครับ อืม ครับ
แห้งมากๆนะคะแตกออกมาเป็นขุยโดยที่ไม่มีสาเหตุ
อืม อา
เราพยายามทาครีมชุ่มชื้นเท่าไรมันก็ไม่หายสักที
ไม่ดีขึ้นอา
อันนี้ต้องมาพบแพทย์บางท่านเนี่ยเป็นไตวายเรื้อรัง
ครับ อ๋อครับ
บางท่านมีการติดเชื้อบางอย่างนะคะ
อืม
เป็นมะเร็งของต่อมน้ำเหลืองบางชนิดเนี่ยก็ทำให้ผิวแห้งผิดปกติได้เพราะฉะนั้น
อืม ทำให้ผิวแห้ง คือลักษณะจะเหมือนแบบ เด็กดักแด้ที่มาเกิดขึ้นตอนแก่ได้เลย
ใช่แห้งมากๆ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
นะครับ ก็เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองได้มะเร็งได้อีกหลายชนิด
ใช่ค่ะเป็น
นะครับ
Hodgkin lymphoma
อืม
เป็น ค่ะเป็น Hodgkin lymphoma แล้วก็มีการติดเชื้อชนิดต่างๆเป็นโรคไต
ครับ อืม โรคไต
ได้ค่ะ
นะครับเอาล่ะมาภาพนี้บ้างนะครับภาพนี้อาจจะ จริงๆแว็บแรกเนี่ยเหมือนแอบเห็นไม่ชัดแต่พอมองเข้าไป ชัดๆเนี่ยเหมือนเป็นภาพ สุภาพสตรีแหละแน่ๆเพราะทาลิปสติกสีแดงนะครับ
ค่ะ
เหมือนมีเคราขึ้นเปล่าครับ
ใช่ค่ะ อันนี้จะ move มานอกจากสีผิวนะคะนอกจาก
อา ครับ
texture แล้วเนี่ย ขนก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องสังเกตค่ะ อันนี้เราจะเห็นได้ว่าคนไข้เขามีขนเล็กๆ
ครับ
นุ่มๆนะคะ ขึ้นกระจายทั่วหน้าเลย ซึ่งปกติมันไม่ควรจะมี
อืม ครับ
ขนอ่อนๆอย่างเงี้ยเราเรียกว่าลานูโก
อืม
นะคะขนอ่อนลานูโก
ครับ
ซึ่งการขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นสัญญาณว่าคนไข้เขาอาจจะมีมะเร็งซ่อนอยู่อันนี้ก็ต้องรีบมาพบแพทย์นะคะแล้วก็หามะเร็งที่ซ่อนอยู่ในตัวเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ อืม เรียกว่าถ้าอยู่ดีๆนะครับเหมือนกับร่างกายเรามีขนเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ
หรือลักษณะขนที่มันแปลกๆเช่นเป็นขนอ่อนๆขึ้นทั่วๆยิ่งลานูโก้เนี่ยจริงๆสังเกตยากเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราสัมผัสหรือสังเกตเป็นประจำมันจะรู้เนาะ
ใช่ค่ะ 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 มันจะรู้ค่ะมันจะคลำแล้วมันจะรู้สึกได้เลยว่ามันมีขนที่มันอุยๆขึ้นมาอยู่ที่หน้ามากกว่าปกติขนลานูโกจะเส้นเล็กกว่าแล้วก็สีค่อนข้างอ่อนกว่าถ้าเทียบกับผมปกติ
อืม อืม ครับผม ครับ เหมือนขนเด็กแบบแรกเกิด
ใช่ใช่เลยค่ะใช่เลยค่ะค่ะ
นะครับเวลาเกิดมานะครับก็เป็นสัญญาณของมะเร็งได้
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
เช่นเดียวกัน นะครับโอ้โหวันนี้ครบถ้วนจริงๆนะครับทั้งกลุ่มโรคฉุกเฉินนะครับทั้งโรคที่ซ่อนอยู่ในร่างกายนะครับเกี่ยวพันกับเรื่องฮอร์โมนเบาหวานไขมันนะครับจนมาถึงมะเร็ง
ใช่ค่ะ
นะครับเรียกว่าวันนี้หลายๆท่านน่าจะได้อะไรไปสังเกตตัวเองมากขึ้นเนาะพี่เด่นเนาะ
ค่ะ แน่นอนค่ะค่ะ
นะครับสำหรับ EP นี้ผมว่าหลายๆท่านได้ความรู้ไปเต็มเปี่ยมแน่ๆส่งท้ายนิดนึงครับพี่เด่นครับ
ค่ะ
สำหรับเรื่องของอาการทางผิวหนัง กับสิ่งที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเราครับ
ค่ะร่างกายของเรานะคะดูแลเขาให้ดีๆเพราะว่าเขาต้องอยู่กับเราไปจนตลอดชั่วชีวิตนะคะเพิ่มความใส่ใจอีกนิดนึงทุกครั้งที่ส่องกระจกนอกจากจะแต่งหน้าแล้วสำรวจร่างกายด้วยสำรวจผิวหนังผมขนเล็บด้วยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะคะสัญญาณเล็กๆน้อยๆอาจจะช่วยชีวิตท่านได้ค่ะ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับก็แน่นอนนะครับว่าเราจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับผิวหนังมาฝากกันตลอดครับเพราะผิวหนังไม่ใช่แค่เรื่องผิวเผิน
ถูกต้องเลยค่ะ
นะครับยังอาจจะมีอะไรที่ส่งผลต่อชีวิตคุณและอาจจะช่วยชีวิตคุณได้
ใช่เลยค่ะ
นะครับขอให้ติดตามกับ DST Podcast ของเราครับในตอนหน้านะครับเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับอีกหนึ่งโรคที่มีความเข้าใจผิด จากทั้งในมุมมองของสังคม แล้วก็ส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยอย่างมากเลยนั่นก็คือเรื่องของสะเก็ดเงินนั่นเอง
ค่ะ
นะครับคุณหมอเด่นยังอยู่กับเรานะครับแล้วก็ท่านอาจารย์ไกด์จะมาร่วมกับเราด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สำหรับ EP หน้านะครับต้องติดตามพลาดไม่ได้เลยทีเดียวครับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ